ผู้ฟังเอ๋ย น้ำตาสาวเล่าในเรื่องนี้ฉันนี่ซื้อย่ายจำปา แถวสวนยากกะแมนภูมิลำเนาบานผัวหักตายไปแล้ว6-7 ปีดอกเลยผ่าน ลูกสาวก้างไปทหารเอาเมียมาฝากไว้อีนางไผ่จังแมนสั่งผู้ขามีลูกไผ่เป็นคนลาวซื้อว่าอีคำไอ ผู้ขาน่ะสั่งมัน สั่งมันทุกข์มันยากจักสิเฮ็ดจังไดนี่ดอกข้ามลูกสาวกกของผู้ขาดอกเนี่ย <laughs> ว่าจังไดลูกล่ะ
แม่คะ ดอกคำดูสินะแม่มือนี้คือส่งหน้านิ้วคิ้วขมวดหรือมันแม่ปวดแขวเศร้าบ่คะแม่
แม่บ่ได้ปวดแขวเศร้าตัวลูก
เอ้าแม่เป็นอีหยังนะคะแม่
แม่นี่ปวดอกปวดใจได้เดี๋ยวนี้
โอ๊ยปวดอกปวดใจเรื่องอะไรกันคะแม่คะ
ลูกขา
ค่ะแม่
บ่ให้แม่ปวดได้จังไดคะ
เป็นอะไรคะ
แม่นี่สั่งลูกไผ่อีกคำไอหัวหยองลูกท่านใช้ไปทหาร8 เดือนเขามาใด อีกคนเล่าหัวหยง9 เดือนมันทองแก่ มันนั่นขวางตาแม่เอาไว้โดนบ่ได้หาทางให้ดอกไลหนีสตัวลูกแม่นั่นสั่งมันหลาย แม่ว่าสิปรึกษาเจ้าเสียจังไดเฮาจังสิให้อีไอมันลงเฮียนลงสั้นเฮาไปแบบเฮาบ่ได้ไล่มันหนีแม่ลูก
มันบ่ยากหรอกค่ะแม่เรื่องนั้น
เอาบ่ยากสิเฮ็ดจังได
อ้าวตอนนี้เนี่ยท่านใช้ไปทหารแม่นบ่ค่ะแม่
แม่นล่ะลูก
เฮาก็เขียนจดหมายปลอมขึ้นมาสันตัวแม่
ป้ามาจังได
อ้าว ก็ปลอมว่าท่านใช้น่ะไปทหารถึกระเบิดตายคาสนามรบจังได๋ล่ะคะแม่
อ้าวมันสิเป็นมงคลบ่ล่ะลูก
เป็นสิคะแม่คะ โบราณเพิ่นยัง ว่าผู้ใดตายผู้นั้นสิอายุยืนตัวแม่
เอาจังสั้นติลูกล่ะ
มันมาเป็นยังดอกเอาความดอกคำว่าเดี๋ยวเรื่องจดหมายดอกคำจะเป็นคนจัดการเองค่ะแม่
<laughs> ลูกก็หัวดีขึ้นกันตัวนี้ <laughs> เอาคือคำดอกคำวานั่นล่ะเฮาเอิ่นอีกคำหอมมันขึ้นมาพอมันขึ้นมาหอดเฮาเร็วเฮาก็ทำถาห้องทำถาให้มันสมบทบาทแม่นบ่ลูก
แน่นอนอยู่แล้วค่ะแม่ค่ะ แล้วก็ไหลมันลงเงื่อนไปแบบนิ่มๆจังเลยล่ะค่ะแม่
บุญหอม
ครับแม่
พาพี่นางคำไอมาหาแม่ดูมีเรื่องสิเว้าสู่ฟังตัวลูกมา
นอนกอดความเหงา ในวันเขาไม่มาหา อยากโทรไปหาก็กลัวพัญญาเข้ามารับสาย เอาไม่อย่างว่าดิคือส่งหน้ายี่คิ้วขมวดแท้
แม่ยา
เอาตายตาย
เหลือใจได้ลูกเอ้
แม่ยาเป็นอีหยัง
ย
เป็นจังใดแม่ยาแม่ยาเป็นอันใดมีเรื่องอันใดคือจังห้องจังไห้จังซี่
เอา เห็นหน้ากันมาให้รถแท้บาทเนี่ย
แม่ป้า
ทำไม
มีเรื่องอันใดบอกคำไอมาโลดจ้า
บุญล้อม
ทำไมเอ้ยตั้งใจดีๆ
อย่ามาใกล้ๆยายนะ
ตั้งสติให้เที่ยงเที่ยงเด้อ
เอา
ตั้งแล้วตั้งแล้วว่าสุฟังแน่ให้หยังก็ได้ให้น้ำแน่
ลูก อันไหนมันสิเกิดก็ให้มันเกิดอันไหนมันสิเป็นก็ให้มันเป็นลูกเอ้ย
แม่ยาคือเบาจังสัน มีเรื่องอันใดก็บอกคำไอมาโลดแม่ยาแม่ยาตั้ง แม่ยาบอกคำไอมาโลด
โอ้ยมีแต่ให้บ่ว่าสุฟังจะได้ให้น้ำตี
เดี๋ยวให้ก่อนค่อยลงบ่ได้
จากว่าเราเป็นเอียงเจ็บหัวปวดท้องมองใด
ให้ซื่อๆก็จะได้ลงปั่นขืนต้นม่วง
บอกคำไอมาโลดเป็นหยังแม่ยา
ทำไม
จ้า
ฉันใช่ไหมลูกหลา
โอ้
โอ้ยบักซานใจมาแล้ว
ไอ้จ้านสิกลับมาติแม่
มาละตี
มาจังได กันยังว่ามันตายคาสนามรบแล้ว
ไอ้จ้าน
ชาใจถึงระเบิดตายคาสนามเราแล้วบุญหอม
แม่
มาจางว่าแถบัดเนี่ย
ไอ้จ้านตายอีหลีติแม่ยา
ใช่ลีละลูกหลาเขาส่งจดหมายมาหาญาเมื่อเช้านี้ เมื่อเช้านี้
ผู้ใด
นี่ตัว
แล้ว
เสียว
ลีลา
คำไอเศษ
เรื่อง
แต่ว่า
จังใด
ผู้ใดเสียวการเปลี่ยนการ
เอ้ยแหละ
เออเป็นจังไหนล่ะ
และลูกของคำไอและคำไอสิอยู่ได้แบบใดเนี่ยพี่ปะเละ
ลูกก็ไว้ละฮอดมือมันสิออกดอกลา
สองมือขวาจองนาง สาวแม่ยากะทันหาน สิ่งที่นาง
แม่ไม่เหลือตนเจ้าหลายแท้หนู
บอกเคยฝัน ว่ามัน สิเลว ลาย
ทำใจดีๆมาสิลูกหลาน
ใจดีๆลูกหลา
เป็นจังไหนล่ะ
ผัวไปตายอยู่แนวนา
ใจดีๆไหมแม่คะ
มาเหลือมา ให้เมียสร้าง
มันเหลือตอนสารน้องไผ่ดิ
จิตบุญวางให้อุกอัง ลูกกะค้างอยู่โท นางน้องกะอ่อนเอ
ทำไมทำใจดีๆลูกโอ้ยมาเลี้ยงตัวลูกกูเทโน เนาะ ใจดีๆลูก
จังฝ่า อาแล้ว บ้าปานแบงความสมหวัง
หายากับผู้เห็ จักกลับ
ยาหยัง
อย่ามอง
อนิจจังผลกรรมจังแม่นทาง เลว จบ
โอ้เราได้ละโอ้เรา
เวรกรรมอย่างน้อล่ะเนาะ
ใจดีๆลูก
เมียนอนเล่ากะบอนวาย
เป็นหยังจึงมาเกิดกับเฮาเถ
คุณผาทอง ให้น้อง สู้
ทำใจนะล่ะทำใจ ทำใจบ่เศร้ากับผ้าล่าเด้อ
กลางคืนวานเมียนอนอยู่ บ่ได้ฝันเกี่ยวลาย โตอายดอกคอใหญ่
บ่ฝันจักเม็ดติเนี่ยผัวตายเนี่ย
ลูกก็ยังค่าทองอยู่ผัวก็มาตายเนาะยายแหล่เอ้ยข่อยมาอ่อนซ้อนเด้
เป็นผัวเมีย ยังนับได้ ไก่ชิดเพียง3 เดือน
โอ้ยดวงบ่ดีแล้วว่าสิมารวยประเทศไทย
อายกะนี ลง ไปสู่ชายแดนกาม
สลามมึงเอาผัวก้อนเกณฑ์ทหารลุงบ่ถามเบิงไว้ล่ะ
เมียผู้มันมีทอง
มันเป็นกำพร้าจะฆ่าทวงฆ่าใส่เถอะเนาะหลานเนี่ยเนาะ
ยังของทอง
ที่ไล่ก็ออกมาให้เห็นบ้าน
วันผู้
เออ
เมืองนะเพิ่นเนี่ย
มาบ่ได้แล้วล่ะล่ะ
โอ้ ยตายกับบ่ตายซื่อๆเอามาคือดื้อไปน้ำเนาะแม่เนาะ
ฉันใช้เอ่ยตายบ่ได้ไข้ป่วย
นี่ล่ะเขาว่าไข่ปุ้งตายไข่ปุ้ง
ตายเจ็บตายป่วยพ่อสิได้
ลา
กันเด้อเดี๋ยวนี้ยายแหละ
มาได้สั่งสม
อย่าหายมีลูกคนไว้หายเด้อลูกออกมาตาเปียกเด้อ
อย่าให้ลูกอย่าหาย
ทางกรรม ดอกไฟมี เออ แม่ยาเออ
ทำใจเถอะลูก
โอดเอาล่ะโอดเอา
เหตุจังไหนมันเกิดแล้วแม่
แม่ยา แล้วทางการปนสิส่งศพไอ้ชานชัยนะมาเมื่อใดล่ะแม่ยา
เขาสิส่งมามือไหน
ส่งศพมาจังไดลูกหล่ะตั้งแต่ศพเพิ่นก็ยังหาบ่ทันได้เห็นอยู่
ป้า
ไอ้ชาน
ศพก็หาบ่เห็น
เห็นน้องหลาศพ
ซึกระเบิดที่หอยเรื่องต้นไม้พุ่นละเนาะ
ถึกระเบิด
แม่ยา แล้วเฮาสิเอาจังใดดีล่ะแม่ยา
กูอยากเห็นเด้มักต้องต้อนสิหอยอยู่หม่องใดวะ
เอาจังสีสาลูกหลาแม่ว่า ท้องเจ้ากะใหญ่ขึ้นเสมอเสมอ ผัวกะตายนี้จาก แม่กะยากยากบ่ได้อยู่เฮียนอยู่ซ่านจักเถื่อ แม่ว่าให้พวกเจ้าน่ะคืนเมื่อบ้านเมืองเล่าวพวกเจ้าไปหาพ่อหาแม่พวกเจ้าจ้า
เอา
แม่ยา แม่ยาอย่าเฝ้าให้ข้ามาไอกลับเมืองลาวโถแม่ยา รอเบิ่งว่า ทางการเพิ่นสิส่งศพไอ้ชาญนำมามือใด รอให้ไอเบิ่งหน้าไอ้ชาญน่ะเป็นครั้งสุดท้ายได้บ่แม่ยา
คำไอ คันเพิ่นส่งศพมามือใดแม่ยากะสิส่งข่าวไปบอกเจ้าดอกลูกลาจังคอยมาก็ได้ดอกบัดฮะ
อ้าว เฮ็ดบุญรถเปียงแม่
ไว้ ศพว่าท่านเห็นสิมาเฮ็ดบุญได้จังไดก็รอเบิ่งก่อนว่าทางการเพิ่นสิส่งข่าวมาว่าจังได
เอากะเฮ็ดซาวรถละเนาะ
โอ้ย
แม่ยา
จะมาเฮ็ดเศร้าหลายเถอะ
เว้าจังใดแม่ยากะสิบ่ให้คำไออยู่สะก่อนบ่
อยู่บ่ได้ดอกลูกบัดหาออกลูกออกเต้ามันบ่มีผู้เบิงแม่ก็ยากไปหันไปนี่เด้
ข่อยนี่เป็นผู้เบิ่งให้มันออกรถเปียงไปออกอยู่กองเฟี้ยงคุณเหลียวหน้าเหลียวหลังมันมีคนกัดกินน่องมันเหมือนกันตัว
โอ้ย โอ๊ย มันบ่แม่นควายเด้นี่แม่
เอาแม่นตี
แม่แม่แม่
ว้าย
แม่
แม่หยังอีก
ดอกคำเรือไปค่ะแม่ค่ะ
แม่หยังลูก
ทางการส่งจดหมายมาอีกฉบับหนึ่งค่ะแม่
เห็นศพนาชาติละติป้า
ส่งมาว่าจังใด
ไม่หยังบาทนี่
ส่งมาว่า อ้าวกระถึกระเบิดตายอยู่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะแม่
โอ๊
ตายแต่เฮียนเดียวแท้
ย
ตายอีกแล้ว
นี่
ไอ้เอาไปหับศพอ้าวมือ นี่ค่ะแม่ค่ะ
ไปมือนี่ติ
มาตายแต่เงี้ยนเดียว
ค่ะแม่
ลูก โอ้ยเป็นหยังคือเกิดแต่กับครอบครัวเฮาแท้
ปู่ก็กันค่ะแม่ค่ะจากเวรกรรมมีอย่างกับครอบครัว
ทำไม ขึ้นสันแม่กสิเฝ้าไปภาคใต้ให้พวกเจ้าน่ะขึ้นเมื่อบานซะเด้อลูกเด้อ
เอาเว้าจังไดก็บ่ให้พวกข่อยอยู่ติละนี่แม่
อยู่บ่ได้ดอกลูกมันบ่มีผู้เบิง
พวกข่อยก็เบิ่งได้คือเก่านั่นล่ะแม่
ไปไปไปอย่าเว้ายาก
ไปไปไปรถไปรถ
คันสิให้ไปอีหลีก็ส่งค่ารถค่าเรือเนี่ยเป็นหยังแม่
ฮะ
เงินก็บ่มีจักบาทสิไปได้จังไหน
จะมีบ่ล่ะแม่
ส่งค่ะโอ้เดี๋ยวกูหาเบิ่งก่อนใส่ละมีบ่เดี๋ยวจกหน้าจก
มีบ่ ส่งไป ส่งเฝ้าส่งเฝ้ามันไป
ว้ายเดี๋ยวมีอยู่เนี่ยเอา แม่ให้เต็มเต็มไปเลย100 บาทลูกเอา
โอ้ย ร้อยเดียวมันสิพ่อได้จังไหนแม่
ฮะ
ทั้งปากทั้งทอง
ร้อยเดียวนึงมันบ่พอ
เอามีซ้ำนั่นนอกข่อยก็สิค่ารถไปภาคใต้คือกันไปไปดอก
แม่นี่ลีนั่นล่ะแม่ป้าป้าป้าเฮาก็ได้
จะเป็นมันเป็นหายเนาะ
เดี๋ยว
แม่หยัง
ข่อยบ้านได้เอาไม่ข่อยก็ข่อยบ่ไป
ว้าย ข่อยบ่มีเสียข่อยไปยืมไผ
เอาก็ไปยืมน้ำผู้ใหญ่บ้านก็จะนอน
บ่ข่อยบ่ลืมเล่า
ไปแม่ไปยืมไม่ข่อยแม่ก็สั่นข่อยบ่ไปเด้
โอ้ย เจ้าอย่ามาเว้ายากอยู่นี่เจ้าเป็นเอ้เขาเจ้าก็ไปหามาให้เขาไปปะ
แม่นี่ลีนั่นล่ะ
ก่อนที่ไปหาชายบ้านข่อยบ่อยู่นี่ข่อยหัวก็มาอยู่3-4 เดือนนึงอ่ะ
โอ้ยอย่ามาเว้า ขึ้นยากหลายก็ไปเป็น
เจ้าเนี่ย
เป็นหยังล่ะ เป็นอีเหล้าตี
ก็ว่าเจ้าต้องหาเงินเก่งเจ้าเป็นใหญ่มูหาใส่ก็ไปหารถไปไปที่เฝ้าไปภาคใต้
เว้ย กูบ่ไปเป็นแล้วไปเป็นอีเหล้าวันนี้แม่จ้างกูก็บ่เป็นเด้อ
ตะกี้ข่อย บุญหอม
ครับแม่
เอาพี่นางไปส่งท่าเรือเด้อขั้นแม่กลับมาเนี่ยอย่าให้เห็นหน้าเป็นเด็ดขาด
แม่ครับเอ้ยดอกข้ามก็คือกัน
แม่หยัง
เป็นหยัง
หมู่เจ้าสองคนสีเว้าง่ายเท
บอกไงอีหยัง
บอกว่าไอ้ชาติตายข้าสนามรบว่าสั่นแม่
เอาเขาส่งบอกมาว่าตายกับว่าตายผู้ใดสิเอาเรื่องเปลี่ยนเรื่องตายมาเว้าเล่นเดี๋ยวนี้
ซ้ำบ่น้ำว่าอาวก็ตายพร้อมตายอีหยังสิมาไม่แต่เฮี้ยนเดียวตายแท้แม่
เอาความตายมันบอกคนบ่มันสิห้ามกันได้บ่เดี๋ยวนี้
บ่แม่เจ้าสั่งเรื่องสั่งเล่าไล่พี่นางคำไอหนีซื่อๆติแม่
เอาบักกะนี่แหม่ มึงคือปากดีแท้
หมู่เจ้าสองคนสั่งพี่นางคำไอว่าเราเป็นผู้จนผู้ให้แม่นบ่แม่
เอาบุญหอมกูได้เบ้าตะเหิงว่ากูสั่งน่ะเอาให้กูถามมึงแน่
บ่ได้เว้าอยู่แต่ว่าการกระทำของหมู่เจ้าสองคนน่ะมันซอแววได้แม่
โอ้ยมึงอย่ามาเถียงกูอยู่นี่ไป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 ฟ้าไป
แม่ครับผมเอาไปส่งดอก แค่ใส่ผมไปส่งพี่นางอีหลีให้เราเมื่อบานอีหลีนั่นให้ค่ารถเราอีกแน่แม่ภาษาเงินร้อยเดียวหนึ่งแม่
กันยังว่ากูบ่มีมึงได้ยินบ่มึงมีมึงก็เอาให้เขามีแต่ดอกเดียวมึงเอาบ่ดอกกูเนี่ยดอกเดียวมึงเอาบ่
เอาแม่
ฮะ
เจ้าบ่มีเงินอยู่ในถุงแต่ว่าพี่นางเรามาอยู่น้ำเฮานั่นหลายผู้หลายคนให้หน้าตากาแล้วก็เฮ็ดซอยเบิดสุอันสุยางเข่าเต็มเหล่าเต็มช้างผมว่าขายเครื่องหนึงส่งคาเรือให้เราซะแม่
มึงอย่ามาเว้าอยู่นี่ขายแล้วมึงสิแดกค่าหยังคนตาเป็นหอมมันสิพอกันแดกค่าบ่
เอา เฮาอยู่บ้านหากินไสก็ได้ตัวแม่
โอ้ยบักนาไงมึงอย่ามาเว้าอยู่นี่เศร้า
เป็นให้คักนอเจ้าก็ได้
ไปเฮาเว้ากับมันละเมื่อยปากเมื่อยเสียงน้ำลายเป็นจังได
ไปโลดมื้อเจ้าผมสิไปส่งพี่นางไปหาเฮ็ดงานกรุงเทพพุ่นดอก
แผนการ มันละตัวง่ายก็ได้
คำไอ
อย่ากระบอกเสื้อหมด
เศร้าห้องเศร้าไห้เช็ดน้ำหูน้ำตาสาลาเพิ่นบ่ให้อยู่นำก็ขึ้นเมื่อไปอยู่บ้านเฮาพุ่นล่ะเนาะล่ะเนาะ
สะใจ
ทำไอ้เศร้าห้องเศร้าไห้สาครับพี่นางอย่าไปซ่าเราเด้อแม่กับเอื้อยนั่นเราหังเป็นจังซี่ละ
บ่เป็นหยังดอกอาบุญหอม แต่ว่าก่อนพี่นางสิกลับเมืองลาว พี่นางน่ะบ่เสือว่าไอ้ชาน่ะตายคาสนามรบอีหลี
บุญหอมกับท่านในเสื้อคือกันล่ะครับพี่นาง
เอาจังสีเด้อเอา
เอาจังใดครับ
พี่นางอยากขอฝากจดหมายฉบับนี้
จดหมาย
หากเธอไอ้ชานั้นยังมีชีวิตอยู่ ให้จดหมายฉบับนี้หอดมือไอ้ชาในเด้อเอาเด้อ
พี่นางครับ บุญหอมสัญญาว่าบุญหอมสิเก็บจดหมายฉบับนี้ไว้เป็นอย่างดีแล้วถ้าหากว่าไอ้ชาญยังบ่ตายอีหลีแล้วไอ้ชาญขึ้นกลับมาบ้านเมื่อใดบุญหอมสิเป็นคนส่งจดหมายกลับมือไอ้ชาญเองล่ะครับพี่นาง
ขั้นจังสันพี่นางก็สิลงใจขั้นจังสันพี่นางสิกลับเมืองลาวก่อนเด้ออ่าวเด้อ
กษันบุญหอมสิไปส่งใส่ทาเรือดอกครับพี่นาง
ขั้นจังสันไปเถอะเอเลปะ
ไปล่ะไปเขามาอยู่กับมาอยู่แม่มันแหละ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
คำไอ้นางกะซัมบาง เป็นลาลาลืมลง
สิคิดอีหยังหลายล่ะคิดน้ำลูกในท้องเอาไว้พุ่นนะคำไอ
สมองงอ กะทันหัน
อย่าหายอย่าหาย
ให้หลายละ
เรื่องมา บ่พอ มือ
ใจสละ
สองมือเศร้าไปเตรียมผ้า ทางน้ำตาหอบทอง
โอดเอาเด้อโอดเอาเด้อมึงอย่าหายอย่าห้อง
อดเอาลาย
สายตามองไปทาง เดิน บ่เห็นแก่นแก้ว หัวน้อง ยางมา
ภาษีมาได้จังไหนนี่ข้ามไอแล้วตายแล้วคือบอกไปทัวร์เธอเดินนี่ละ
ผัวตายไป เป็นกำพร้า
ฮัลโหล
ป้ากับยา บ่ยอมเลี้ยว
สร้างเพิ่นเทละคำไอก็ยังมีใหญ่อยู่นี่เด้
บอกคำเดียวว่าคืนมือ ไอ้บ่มี คำอ้าง
เดี๋ยวยังมาอ้างเพิ่นเว้ายัดไปเหมิดแล้วอ่ะ
มาหนทางสีเมื่อบานเรือโดยสาร ทารับส่ง
กำลังมาผู้ใดยายแหล่เอิ้นเอาเรือในยาย
เลี้ยเห็นแต่ไฟเหลี่ยมมองมองมาพุ่นมาพี่เด
ตอนเรือผ่านลำโขง
้อ คนโดยสารอยู่พี่เด้อเลี้ยเอ
คือจัง้นา
ย
สีห่างเลว
ปาดเขาเขียนป้ายไว้เลี้ยสูตรเย็นพนะเลี้ยเมมันเหียงวะ
บ่มีมือสีอวยคือ
อ๋อกูบ่เมาขึ้นดอกกูย่านเมาสูตรเย็นอยู่
เออ ในยามนี้
เศร้าห้องเศร้าไห้อย่าไปคิดเอียงหลาย
ขันจังสันพี่นางไปก่อนเด้ออาวเด้อ
ป้าเฝ้าไปเถอะครับพี่นาง
เมื่อเดือนมีนามาถึงแล้วบ่มีแววอายสิโพ หลอกให้นางแต่งชุดสีโกโก้ไว้คอยท่าเท่าแก่มา แหลมสองคำแล้วนะ อายไปอยู่ทางใด ละสร้างเป็นคนลืมไว้ บ่จำสันบ่นั่น ละเขาว่าชายไปมันสาวกนวลกำขอนแก่นและสาวชุมแพ ได้นางแย้มคอยท่าตั้งครึ่งเดือน น้ำใจชายโหดเหี้ยม คือผีป่าดอกซาตาน ทรมานใจหญิงหากบ่จริง คือคำว่าเอา เบี้ยวแล้วสิเบยพี่เอ๋ยและไม่น่าจะเบี้ยวนึกแล้วเชียวพี่นั้นต้องเบี้ยวแน่นอนพี่บอกว่าจะมาขอน้องแต่งตัวรอพี่จนเหนื่อยอ่อนเท่าแก่พ่อแม่ของน้องเตรียมข้าวของรอพี่เป็นฟอน ไม่นึกว่าจะลอกลอนไม่นึกว่าจะลอกลอนถ้ารู้มาก่อนคงไม่ตกลงลงคนอ้ายชายงามรูปพองลงคนอ้ายชายงามรูปพองหัวใจทั้งสี่ห้องเหลือไว้บ่มีมอบให้พี่คุณพี่คนเดียวหลงละคนผู้เขียวบ่มีแปรปีนยับกินมันก็บ่ได้นอนถึงยำนอนมันก็บ่ได้กิน ตัวน้องนี่มันแทบแต่ดินก็บางมาสิ้นหากพังทลายเสียดายเสียดายก็เสียดายเสียดายเสียดายก็เสียดายเพราะฉันใจง่ายเขาไม่มาแลดวงฉันแย่แวนี้หลีกห่างดวงฉันแย่แวนี้หลีกห่างถ้าไม่ขัดมาข้างอายบ้านหมู่เขาย้อนหักเจ้าอายบ่เคยแค่ย้อนหักเจ้าอายบ่เคยแค่หลอกผู้สาวชุมแพเปลี่ยวใจนอนแรงนอนแรงก็นอนแรง
ขอไข่แปวเป็นแนวรวม สำรวมลงเยี่ยมยัง พระคุณตั้งใจฟังเป็นพลังจังแผ่นฟ้ายังกล้าอ่านพร โอ้ยแฟนเอ้ยแม่นว่าเย็นแลห่อน สิลงบ่ในพ้นเขียน หนึ่งในสยามก่อเลียนบ่เปลี่ยนคำประไม่มาง แฟนผมเอ้ยคันสิจ้างให้จ้างน้ำใจแฟนชมอย่าจ้างเติม สัมพันธ์เก่าบ่เคยลืมจ้าลึกถึงทุกบาทเก่า กล่าวได้แม่นห่วม งาน โอ้ยนอแฟน นอน เสี่ยวเอ้ย เมื่อนี้ว่าสิไปล่าผู้กองเล่าอยู่บ่บุกกองร้อยก็ได้
ท่านี่ ถ้าจนว่าสวยแล้วว่าเห็นหน้าผู้กองออกมาจากเถื่อยังไงเพิ่งกลับบ้าน
เขาก็ว่าอย่างสละเสี่ยวยังได้สิได้เมื่อบ้านคิดฮอดลูกเมียแห้งกระดอกไปทางไหนโอ้ในเว้นผู้กองกระได ไปตะไดเมื่อบ่ละเฮาเมื่อนี่
มาเถื่อเนาะ
ทอทหารอดทน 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 ทอทหารอดทน
มาพอดี
ทอทหารอดทน
ทอทหารอดนุ่ม
อดทน
อดหนุ่มอดหนุ่ม
คืออดนม
มันอดทนโดดแล้ว ให้อดหนุ่มจากเทียนี่
อยากกิน
ใช่ล่ะ ถอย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  วันทยา วุฒ
โอ้ยผู้กองเป็นบ้าหมูเด้อเป็นแนวนี่
บอแมนผู้กอง
ไผสันครับ
อันนี้นายเวนด้วย
นายเว้น
แมน อันนี้ผู้มู
ผู้โม
พวกเจ้าเบิดทุกคนได้เอิ้นข่อยว่านายเวน
ครับ
ผู้มูก็เอิ้นข่อยว่านายเวน
ครับ
เมียอยู่บ้านเอิ้น
บักเวน
เนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นายเวนนายเวน
ว่าสิกลับประเทศลาวก็กลับบ่ได้
นายเวรครับ
ยังว่า
ระวังผู้มูกับนายเวร
ขี่รถมาดีๆเขาก็สิจับข่อยเขากระโดดรถแลนรถเหรอ
เดี๋ยว หยุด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 
ไปมาอีกบาทนี่
คนลาวมาจะใส่อีกละ
ค่อยนั่งรถสองตังมาใช่ไหม
สองแถว
เออนั่นแหละบ้านค่อยเขาเอิ้นรถสองตัง
<laughs>
มาฮอดมองมันเป็นหลุมเป็นมองเลย
โอ้รถตกหลุม
เออเขาบอกจับลาวจับลาวพะนะ
เจ้าเฮ็ดจังไหนบัดเนี่ย
ค่อยกระโดดรถแลนรถแหละเนาะ
โอ้ ไปโดดรถเล่นเฮ็ดหยัง
เอาเขาสิจับค่อยเนาะ
เข้าใจผิด
มาเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวเขาก็เลยไปสั่งก๋วยเตี๋ยวกินซะดิ
อยู่ไส
ก๋วยเตี๋ยวประเทศไทยบ่รู้เรื่อง
บ่รู้เรื่องแบบใดเดี๋ยวนี้
ค่อยบอกว่าเอาสามลืนหมูก็บ่เห็นให้ข่อยไหม
เนี่ย
เนี่ยอหย่างสามเดือนหมู่
โอ้ก็สามพิเศษพวกเจ้านั่นล่ะ
พิเศษก็เพราะว่าพิเศษสามลืนหมูที่หูหรือ
เอาบ้านค่อยเขาเอิ้นสามลืนหมูเนาะ
ที่
บัดนี้ค่อยก็เลยสั่งเอาสามใหญ่ซะดิ
อิ่มแปะเลย
บ่แล้วเอามาสามเท่านี้นึง
เอาสามซ้ำนี่แหละสามไงอ่ะ
บ้านค่อยสามใหญ่เขาเอากะละมังใส่มาเลย อู้หิวน้ำหลาย
แซ่บบ่ ไปกินน้ำใส่บัด
มาฮอดโรงเรียนบ้านนี้ล่ะ
เออ
ค่อยไปเห็นบ่อน้ำเนาะ
บ่อน้ำอยู่ใส่
เออเป็นน้ำสร้างเด้ เขาเอาปูนแอมไว้
โอ้
บัดนี้ค่อยเลยเอาหลอดไปดูดโอ้ยแซ่บว่าสั้นเนาะ
โอ้ยเจ้าเข้าใจผิดแล้วครับ
อย่าง
มันบ่แม่นน้ำสาง
น้ำอย่าง
น้ำสวม
น้ำส้วมนี่แปลว่าน้ำอย่างวะ
น้ำฉี่
แสดงว่าค่อยกินขี้คนไทยด้วยซะนะ
ก็สิแมนตัว
อู้ตายเขาเจ้าพวกเจ้าคือเป็นทหารโก้ดีใช่ไหม
ก็เป็นทหารล่ะทุกคนอ่ะ
ค่อย มายามพี่น้องมันมาเอาผัวประเทศไทย เขาก็เลยฝากเกี้ยมาให้นะ
ไม่อย่างเกี้ย
เอากระจดหมายนั่นแหละกระดาษ
เลยว่าจดหมายเกี้ยว่านี่แม่
นั่นแหละ
จ่าหน้าซองถึงพลทหารชาญชัย
มันโยใส่บักซานนะ
ลูกน้องในกองร้อยคนนี้ละ
ดีแล้วค่อยสิบได้ยางหา
ชาน
ครับ
จดหมายมาตั้งใส่บุราเนี่ย
เอาจดหมายมาแต่ทางบ้านมาตัวนี่นายเว้น
ลองอ่านเบิ่งดู
จดหมายอีเมลไล่เมื่อก็เป็นทั้งเสียงเดียวที่อ่านได้บัดนี้
เว้ยอ่านบอกกี่ ให้คนลาวอ่านให้ฟังเอาอ่านมึงดูเจ้า
พวกเจ้าบ่ได้เข้าหนังสือดิ
เข้าอยู่หักกบจบกศน
ข่อยนี่จบสูงดิ
จบสูงมาไหน
ห่อลังคัง
ตั้งบ่ตกตายนี่เนาะ
เชิญเที่ยวงานวัดอีแลง
มองไหน
งานฝังลูกระเบิด ในงานมีการประกวดหัวกะโหลก
โอ้ยย่านนะนี่
บัตรผ่านประตูระเบิดคนละลูก
หลับหูหลับตาอ่านกันเลยอ่านปิ้นช่อง
ขอโทษ
เอาหัวลงตะลัง
แต่ลายมือกับพ่อแห้งแล้วยังไปอ่านปิ้นท้องอยู่เจ้าก็ได้
เปิดทางไหนไปละ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่